ทำให้ดินเราดีได้อย่างไร จะมีวิธีไหนนะช่วยเราได้ ทำให้ดินดีขึ้น อ้ายเหนื่อย ชีวิตเกษตรกร
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหนองเสือ ตั้งอยู่หมู่สอง ตำบลวังชะโอน อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของเกษตรกรชาวบ้านบ้านหนองเสือ จัดตั้งสดปชขึ้น เพื่อเป็นกลไกในการแก้ไขปัญหาด้านดิน และปุ๋ยของเกษตรกร ให้เกษตรกรมีความรู้ ความเข้าใจเรื่องการจัดการดิน การใช้ปุ๋ยที่ถูกต้อง ลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมี สมาชิกสดปช ได้ร่วมกันจัดทำหลักสูตรการเรียนรู้ และการเรียนรู้ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิต จากการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ลดการใช้สารเคมี การจัดทำบัญชีฟาร์มแต่ละรอบการผลิต เพื่อให้ทราบถึงต้นทุน กำไร และผลผลิตที่ได้ในแต่ละรอบ ทำให้สามารถเปรียบเทียบ ปรับลด เพิ่มในส่วนที่ไม่จำเป็น และทำให้ต้นทุนการผลิตสูง โดยสดปช ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน แนะนำการจัดการดิน การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การใช้ธาตุอาหารเสริมพืชทางใบ ทำให้สามารถลดต้นทุน เพิ่มปริมาณและคุณภาพผลผลิต เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น เมื่อสมาชิกได้เรียนรู้ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ทำให้สมาชิกปรับเปลี่ยน และเปิดใจยอมรับ นำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเอง ได้รับการพัฒนาความรู้จากการบูรณาการจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทำให้สมาชิกกลุ่มมีกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ได้ร่วมกันวางแผนการผลิต ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด พัฒนาคุณภาพผลผลิต ได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัย จี เอ พี ข้าว โดยสมาชิกทุกคนเน้นการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่เผาพื้นที่การเกษตร ใช้วิธีไถกลบตอซังและฟางข้าว โดยใช้เครื่องจักรกลการเกษตรของเครือข่ายแปลงใหญ่ข้าว ที่ได้รับงบประมาณโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด
นำดินมาตรวจใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินข้าวและผลผลิตของเราก็จะเป็นแบบนี้ครับ